สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวโศภณิศหอมชัยแก้ว รหัสนักศึกษา หกห้าสี่สามศูนย์ห้าหนึ่งสามแปด ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสัมภาษณ์ผู้นำที่ไม่เป็นทางการค่ะ ขอความกรุณาท่านช่วยแนะนำชื่อหน่อยค่ะ
ชื่อสาครจันทองจ้ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุห้าสิบสอง
เออตำแหน่งในการทำงาน
เป็นจิตอาสาในชุมชนจ้ะ
แรงบันดาลใจในการทำงานค่ะ
อ๋อชอบช่วยเหลือผู้อื่นจ้ะแล้วก็เห็นเพื่อนเพื่อนบ้านลำบากบางคนก็ไม่สบายไม่สามารถไปหาหมอได้ นะนะก็ช่วยช่วยวัดความดันอะไรพวกเนี้ย
ท่านมีวิธีการรับมือในการแก้ปัญหาต่างๆ ในการทำงานอย่างไรบ้างคะ
อ๋อ ก็ บางทีก็ไปดูที่บ้านเนาะ แล้วก็ช่วยช่วยแนะนำเรื่องไปหาหมอ
ท่านอยากฝากถึงอะไรกับคนรุ่นหลังบ้างคะ
อยากให้ลูกๆหลานๆเนี่ย มีจิตอาสาแบบนะ
ค่ะ
เวลาเพื่อนเห็นเพื่อนลำบากก็ช่วยภายในชุมชนของเราเริ่มต้นจากที่บ้านก่อนแล้วก็ในชุมชน แล้วก็ดูแล เพื่อนเพื่อนบ้านให้พ้นจาก โรคภัยที่ว่าแบบ ช่วยเรื่องการไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นนั่นจ้ะ
ขอขอบพระคุณน้าสาครนะคะ ที่ให้เออสัมภาษณ์ข้อมูลในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
สรุปนะคะน้าคอนเป็นคนในชุมชนนพคาย ได้เป็นจิตอาสาของชุมชนค่ะ เป็นคนชอบช่วยเหลือคนในชุมชน ที่ลำบากหรือเดือดร้อน น้าก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือทุกๆอย่างให้ก็ให้คำปรึกษากับคนในชุมชนค่ะ ดิฉันนางสาวสุภริธรรมชัยแก้ว สวัสดีค่ะ